เมืองเก่าสงขลา และพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา คือดินแดนที่รุ่มรวยด้วยศิลปวัฒนธรรม ธรรมชาติ วิถีชีวิตผู้คนที่ไม่ควรพลาดการแวะไปท่องเที่ยวสัมผัส เมื่อมาถึงตัวเมืองสงขลา ต้องแวะไปเยือนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์มีรูปแบบสถาปัตยกรรมโดดเด่น สถาปัตยกรรมแบบจีนอายุกว่า100 ปี อาคารแห่งนี้ผ่านการใช้งานมาหลายบทบาท ตั้งแต่แรกเริ่มที่เป็นคฤหาสน์ของพญาสุนทรานุรักษ์ เคยเป็นศาลาว่าการมณฑลนครศรีธรรมราช จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2516 กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ย่านเมืองเก่าสงขลาเต็มไปด้วยร้านอาหารหลากหลาย หนึ่งในร้านที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีคือร้านเกียรติฟั่ง มีอาหารประจำร้านที่เป็นที่นิยมคือสตูหมูที่กินคู่กับข้าวสวย เรียกกันติดปากว่าข้าวสตู หากมีโอกาสแวะไปเยือนย่านเมืองเก่าในช่วงเช้าหรือกลางวัน แนะนำว่าควรแวะไปชิมข้าวสตูหมูของร้านเกียรติฟั่ง ร้านเปิดทำการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2480 ถือเป็นเจ้าแรกของเมืองสงขลา สร้างชื่อและส่งต่อความอร่อยมาถึงทายาทในวันนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ศาลาพระวิหารแดง จุดหมายสำคัญแห่งหนึ่งในเมืองสงขลา ตั้งอยู่บนเขาตังกวน เป็นความโดดเด่นของสิ่งก่อสร้างบนเขาตังกวนสำหรับคนหนุ่มสาวการเดินเท้าขึ้นเขาตังกวนด้วยบันได เป็นวิธีการเดินทางที่ไม่ควรพลาด เป็นกิจกรรมการเดินเท้าชมสถานที่สำคัญ นอกจากได้ความเพลิดเพลินยังได้ออกกำลังกายอีกด้วย ทะเลน้อยและปากประคือพื้นที่ตอนในของทะเลสาบสงขลาในเขตจังหวัดพัทลุง สมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ มีวิถีชีวิตผู้คนที่ใช้ประโยชน์จากทะเลสาบสงขลาและทะเลน้อย ทั้งในการดำรงชีพและการท่องเที่ยว กิจกรรมยอดนิยมคือการตื่นตั้งแต่เช้า เพื่อนั่งเรือออกไปชมธรรมชาติ ได้สัมผัสอากาศที่เย็นสบาย ชมยอยักษ์ รวมถึงได้เห็นกิจกรรมในธรรมชาติของบรรดานกหลากชนิด ทั้งนกประจำถิ่นและนกอพยพที่อาศัยทะเลน้อยเป็นแหล่งอาหาร บ้านท่าหินเป็นชุมชนหนึ่งของสทิงพระที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิม เกี่ยวข้องอยู่กับการเกษตรที่เรียกขานกันว่า โนดนาเล พื้นที่ส่วนหนึ่งติดกับทะเลสาบสงขลา อาชีพประมงพื้นบ้านจึงเป็นกิจกรรมที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง หาเลี้ยงชีพจากทรัพยากรในทะเลสาบ มีทั้งกุ้งก้ามกรามและปลาดุกทะเล หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่า ปลามิหลัง เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจสำคัญ ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตโหนดนาเลบ้านท่าหิน เป็นจุดหมายสำคัญเมื่อแวะมาเยือน กิจกรรมการเรียนรู้มีหลากหลาย การล่องเรือออกไปชมวิถีชีวิตในทะเลสาบ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผู้มาเยือนจะได้สัมผัส